ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงความลับของโรค เราโชคดีแค่ไหน เกิดมาได้เจอคำสอนครูบาอาจารย์ ได้แนะนำ ได้สร้างบุญกุศลบารมี เมื่อป่วยเป็นโรคร้าย ขอให้ลูกหลานมีสติระลึกถึงบุญกุศลที่เคยทำมา เจริญภาวนาทุกขณะจิต กรรมนั้นจะบรรเทาได้ ลูกศิษย์ หลานสาวของหนูเขาป่วยเป็นโรคร้าย โรคมะเร็งค่ะ วันนั้นหนูเข้าไปเยี่ยมเขา เห็นเขาทรมาน มีเวทนามากเลย เขาปวดจนแบบเขาบอกเขาอยากจะตาย เขาไม่อยากทนทุกข์ทรมานแบบนี้ หลวงปู่ เขาอยากหายไหม ลูกศิษย์ เขาอยากหายค่ะ ไม่ยากหรอก ใครป่วยเป็นโรคร้าย ป่วยจนเจียนตาย เขาบอกว่าให้เอาความตายที่โยมระลึกถึงนั่นแหละ มาเป็นองค์ภาวนา โรคนั้น ความตายนั้น มันจะสลายก็ไอ้ตรงนี้แหละ ความลับของโรคนั้นมันอยู่ที่โยม ไปยึดว่าโรคนั้น แล้วโยมมีความกลัวโรคนั้นมันก็ลุกลาม เหมือนไฟ เมื่อโยมไม่มีสติแล้ว ไปยืนให้มันลามน่ะ มันก็หมดไม่เหลืออะไรเช่นกัน อย่างน้อยมันก็ยังเหลือ ถ้าโยมดับมันได้ คือเมื่อโยมข่มอารมณ์นั้นได้ ไม่มีความกลัว มีหลักคือนึกถึงบุญกุศลที่ได้ทำมา ก็เอาบุญกุศลนั้น ที่มันลามปามไหม้นั้นแล ที่คือเชื้อกรรมเก่าที่โยมได้ไปเบียดเบียน ที่โยมได้กระทำไว้ ก็ส่งบุญไปให้เขา ขอความตาย เข้าใจไหม เอาอารมณ์ที่เหลืออยู่ ที่เกิดในเวทนาอยู่กับมัน ใช้ขันติธรรม คือยอมซะ อย่าดิ้นรน แต่ในการยอมของเรานั้น เรายอมด้วยความว่า มีหลัก จับหลักให้มั่น คือพระรัตนตรัย เมื่อจิตใจตั้งมั่น ให้อธิษฐานอโหสิกรรม ยอมซะ อย่าถือตัวถือตน ไม่ใช่บอกว่า ถ้าจะตายก็ขอให้ตาย อย่างนั้นน่ะ มารมันชอบ มันจะขี่คอเขย่าให้ขาดใจตาย เขาเรียกว่าตายทั้งเป็น คนที่มีสติเท่านั้นที่จะเหนือกรรมได้ เขาบอกว่าคนที่จะตาย หรือเป็นเวรภัยอันใด ถ้าคนมีสติ เขาบอกว่าทุกอย่างที่เป็นวิกฤต จะเห็นหนทาง เห็นโอกาส นั่นเขาเรียกว่าเขาได้มาทวงหนี้ก้อนใหญ่ เพราะไอตอนที่เขามาทวงเล็กๆน้อยๆ โยมไม่ยอมให้เขา ผัดผ่อนคิดว่าตัวเองมีกายสังขารแล้วจะอวดดีมันหาว่าเป็นเช่นนั้นไม่กรรมเป็นของเที่ยงธรรมเมื่อมันให้ผลเช่นเดียวกับกรรมที่โยมบอกว่ามันเล็กน้อยแต่โยมทำกรรมดีแม้เล็กน้อยเจริญภาวนาเล็กน้อยแต่เมื่อโยมทำเป็นแรมปีมันก็มากได้จิตโยมก็มีกำลังเช่นเดียวกันกับความชั่วเมื่อโยมทำแล้วเล็กน้อยแต่เมื่อโยมทำอยู่บ่อยๆเป็นเวลานานแรมปีมันก็ให้ผลเช่นเดียวกันไม่มีใครช่วยใครได้นอกจากตัวเราเองนั่นคือสติ สติโยมไปยึดถึงสิ่งใดเล่าสติโยมไประลึกถึงบุญกุศล บุญกุศลอันใดที่ยิ่งใหญ่เล่าบุญกุศลที่โยมเคยให้ทานเคยเจริญภาวนาถ้าไม่เคยเจริญภาวนาเลยก็ขอให้เจริญภาวนาในอารมณ์นั้นให้เป็นภาวนาให้ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธตายธัมโมตายสังโฆตายอยู่อย่างนั้น จนจิตมันแนบสนิทกับบุญกุศลนั่นแหละเมื่อจิตมันแนบสนิทกับบุญกุศลแล้วสติมันตั้งมั่นแล้วจิตของผู้นั้นจะมีอำนาจแห่งจิตเมื่อนั้นแลผู้นั้นจะต่อรองกับกรรมได้เมื่อต่อรองแล้วจะได้รู้กรรมนั้นจะบรรเทาได้โรคมันจะฝ่อได้ แต่ถ้าโยมกลัวมันคนที่กลัวหนะไม่มีสติเหมือนไฟมันกำลังลุกไหม้บ้านเรือนแต่โยมไม่มีสติได้แต่หวีดร้องอย่างเดียวโยมว่าบ้านโยมจะเหลือแต่ต่อไหม เพราะมะเร็งมันลามมันก็จะไหม้ดำไปหมดเหมือนไฟนั้นแล นี่เป็นอำนาจแห่งไฟโทสะที่โยมไปสาปแช่งชาวบ้านชาวช่องเขามามากมายเป็นภพเป็นชาติมันจึงลามเป็นมะเร็งก่อตัวเข้าใจไหม ถึงแม้มันจะเป็นกรรมพันธุ์เพราะว่าสันดานมันมาอย่างนั้นทางโคตรเง่าศักราชเข้าใจหรือไม่แต่จะให้ฉันไปช่วยอะไรไม่ได้ฉันแค่บอกได้ว่ากรรมมันเกิดจากที่ใดเข้าใจไหม โลกนี้มีแต่ของสกปรกทั้งนั้นแค่อาหารที่โยมทานเข้าไปก็สกปรกแล้วทุกครั้งที่โยมจะบริโภคอะไรขอให้อธิษฐานบุญกุศลทานไปเพื่อประโยชน์ให้ระงับความหิวเพื่อให้ความหิวมันไม่กำเริบเสบสารมันเกิดขึ้นอีกทานไปเพื่อเราจะสร้างบุญกุศลบารมีขอบุญกุศลนี้กลับเป็นประโยชน์ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนแม้จะเป็นอาหารก็ดีเหล่านี้อธิษฐานแบบนี้เข้าใจไหม อย่างที่ฉันบอกเมื่อถึงวาระแห่งบุญ โรคกรรมอะไรก็ตามที่โยมจะเจอหมอดียาดีเอง เข้าใจไหม แต่ถ้าเรายังไม่เจอ เราต้องรักษาตัวเองไปก่อน คือรักษาใจ เมื่อรักษาใจเราได้แล้ว เข้าถึงในพระรัตนตรัยแล้ว หมอดียาดีก็จะมาหา แต่ถ้าโยมไม่เคยเจริญทาน ศีลภาวนา แม้โยมจะเจอหมอดียาดี มันก็ดื้อยากัน เพราะบางทีโยมเป็นมันเป็นโรคเวรโรคกรรม โรคกรรมนี้หมออะไรก็รักษาไม่ได้ จำไว้นะ แต่ถ้าโยมหมดกรรม ขออโหสิกรรมอยู่บ่อยๆ แล้วเมื่อโยมเจริญบุญเจริญกุศล เมื่อกรรมมันเบาบางแล้ว โยมไม่ต้องไปรักษา บางทีก็หาย ก็ขอฝากให้โยมนั้นเจริญจิต ภาวนาอธิษฐานจิตเข้าใจไหม กายสังขารมันป่วยอยู่แล้ว ถามใครก็ป่วยทั้งนั้น ไม่มีใครเลยที่สบาย ถ้ามีกายสังขาร โยมว่าจริงหรือไม่ รักษาใจสิ คือรักษาศีล สำรวมคือระวังกาย ไม่ให้ทุจริต วาจาไม่ให้ทุจริต ไปนินทาว่าร้ายสาปแช่งใคร ใจคือความคิดที่เป็นกุศล อย่าให้เป็นอกุศล นั่นแหละ รักษาใจ คือศีลที่บังเกิด เมื่อศีลบังเกิด คุณงามความดีก็จะบังเกิด ศีลนี้ใครมีแล้ว โรคกรรมอะไรที่โยมเป็นอยู่ ก็จะทำให้มันเบาบางลง เมื่อถึงบุญกุศลมันมากพอแล้ว มันก็จะบรรเทาของมันเอง แต่จะไม่หายขาด ถ้าโยมหายขาดเมื่อไหร่ ร่างกายโยมมีปัญหาเมื่อนั้น โยมจะมีแต่ของสะอาดอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีของเสีย เขาเรียกภูมิต้านทานนั่นเอง ใจสำคัญต้องให้สะอาด ร่างกายเปรียบเสมือนโคลน สิ่งปฏิกูล เพื่อให้ดอกบัวนั้นมันโผล่ เพื่อให้มันงอกงาม โยมก็เอากายสังขารนั้น พิจารณาละของเสียซะ แล้วหน่อต้นโพต้นธรรม มันถึงจะบังเกิดขึ้น โยมต้องหนีมัน อย่าให้มันหลับไหลเพลิดเพลิน กับกายสังขาร ไม่งั้นรากโยมก็จะเน่า เข้าใจไหม และสุดท้ายนี้โยมได้เกิดมาเจอพระพุทธศาสนาแล้ว เป็นของดีของล้ำค่าที่สุด หาอะไรเปรียบไม่ได้อีก ยิ่งได้มาเจอพระธรรมคำสอน เจอครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำ ได้สร้างกุศลบารมี ยิ่งมีวาสนาบารมี ยิ่งไปกว่านั้นอีก ถ้าโยมไม่เอาไม่ขวนขวายไม่รับ ก็ไม่รู้จะว่ายังไง ขอนอบน้อมคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับประโยชน์เป็นข้อคิดไม่มากก็น้อยจากเรื่องนี้สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ